สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับอัปเดตประจำสัปดาห์ของเกม เจ็ด บาปเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นอัปเดตประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบ นั่นเองนะครับผมก็จะเริ่มอัปเดตตั้งแต่แปดโมงจนถึง สิบ โมงนะอ่านะครับ อัปเดตแรกก็จะเป็นอ่าอัศวินใหม่นะครับสองคนอย่างที่อ่าผมแปะ skill ไว้นะครับ ก็จะเป็นอ่ามิลิมนะครับผมแล้วก็อ่าชิออนเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูแปล skill ก็สามารถกดลิงก์บริเวณตัว i นะครับขวามือได้เลยนะครับผมในส่วนของริมารุเนี่ยจะมีที่เปลี่ยนก็คือ passive แล้วก็ skill สองนะครับ passive เนี่ยเปลี่ยนนิดเดียวนะครับเพิ่มจากเพิ่มอัตราเจาะเกราะเนี่ยจาก หนึ่งร้อยสามสิบ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับแล้วก็ skill สองเนี่ยเบลเซบับเนี่ยจะเพิ่มประจันบานเข้าไปใน skill ซึ่งก็ ไม่รู้จะ เพิ่มทำไมเหมือนกันนะ แล้วก็ passive นี่ก็หนึ่งร้อยสี่สิบ เอาเป็นว่าถ้าเกิดของเหลือค่อยมาทำก็ได้นะครับสำหรับเรมารุนะ ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้เก่งขึ้นอะไรขนาดนั้นนะครับ นะโอกาสที่จะตายเนี่ยสูงกว่า <laughs> สูงเหมือนเดิมนะ เพิ่ม stat ขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็ได้เจาะเกราะเพิ่มนะครับ ก็คือถ้าเกิดแปลงร่างได้เออเขาเรียกว่าไงนะ ได้ buff ไวก็อาจจะเก่งนะครับ แต่ถ้าเกิดได้ buff ช้า เจอกับทีมที่ไม่ค่อยได้ buff เนี่ยคือมันก็นานนะครับฝ่าจะได้อ่าฝ่าจะเก่งนะสำหรับเรมารุนะครับผมนะอ่าต่อมาก็จะเป็นเพิ่มอ่าวัตถุดิบสำหรับวิวัฒนาการตำนานอัศวินคอราโบนะครับผม ก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับ ตาประทับแห่งมิตินั่นเองนะครับผม สามารถได้รับจากภารกิจสุดพิเศษคอราโบนะครับผมเจ็ดบาป X สลามจอมารีเทิร์นแล้วก็สงครามบล็อกกิจกรรมเคแมนนั่นเองอ่าต่อมาในร้านค้าเหรียญนะครับร้านค้าเหรียญ ร้านค้า โอ้เสียงหลงนะครับร้านค้าเหรียญนะครับก็จะมีอ่าทุกตัวนะครับของอ่า collab รอบนี้นะครับโดยใช้เหรียญ collab เนี่ยสามชิ้นในการแลกนะ ก็ถ้าเกิดใครเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยก็อาจจะมี พวกตัวนี้ครบแล้วนะครับสำหรับใครที่ครบแล้วผมว่า อ่า patch นี้เนี่ยแลกเป็นชีออนอ่าชูนะแล้วก็มิลิมเนี่ยดูจะคุ้มสุดนะสามตัวนี้นะครับผมนะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับใครชอบตัวไหนก็สามารถไปแลกกันได้นะครับอ่าต่อมาจะเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะครับของ collab สองตัวนะครับก็จะมีมิลิมกับชิออนนะครับ อ่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของมิลิมเนี่ยก็จะ อ่าเมื่อตนเองใช้ skill นะครับจะสร้างความอ่าจะสร้าง damage นะครับถ้าได้เปรียบเสมอนะครับผมนะก็ตีสีฟ้าก็ยังได้เปรียบเหมือนเดิมนะครับ นะก็เป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่ดีนะครับสำหรับมิลิมเพราะว่าเป็นตัว damage จัดจ้านพอสมควรนะ ต่อไปในส่วนของชิออนนะครับชิออนก็เป็นตัว พี วี พี พี วี พี อะไรล่ะ พี วี อี นะครับผมนะลิ้นพันนะครับหากอัศวินพวกพ้องเนี่ยใช้ skill โจมตีเดี่ยวใน พี วี อี นะครับสามอันขึ้นไปในหนึ่ง turn นะจะถอน effect debuff ที่ติดกับอัศวินพวกพ้องสองอันนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ารวมตัวชิออนด้วยไหมนะถ้าตามที่แปลเนี่ยก็คือเพื่อนใช้แล้วก็ปิดด้วยชิออนนะครับ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องไปลองอีกทีนึงตอนอ่าพรุ่งนี้นะครับนะ ว่าตัวชิออนเนี่ยใช้งานได้ด้วยไหมนะครับอ่าต่อมาจะเป็นแพ็กเกจขายของใหม่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนเลยนะครับถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนตัวเกมก็สามารถไปดูกันได้ในอัปเดตวันพรุ่งนี้นะครับผมหลังจากปิดอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนตรงแพ็กเกจเติมเงินต่างๆเนี่ยผมก็จะข้ามไปเลยแล้วกันนะอ่าต่อมาเป็นกิจกรรมเช็คชื่อนะครับผม collabo นั่นเองนะครับก็จะอัปเดตตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าจนถึงวันที่สิบเก้าเดือนสิบเอ็ดนะครับผมก็จะมีตั๋วสามสิบใบแล้วก็เพชรอีกเจ็ดสิบเม็ดนะครับผมอ่าต่อมาจะเป็นภารกิจสุดพิเศษนะครับ collabo นั่นเองก็จะเริ่มอัปเดตตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าจนถึงวันที่สิบเก้าเดือนสิบเอ็ดเหมือนกันนะครับผม นะรางวัลการันตีก็จะเป็นมิลิมฟ้าหนึ่งตัวนะครับถ้าเกิดใครตัดแล้วก็เก็บเหรียญไว้รอได้ตัวซ้ำแล้วเอาไปแลกเป็นมิลิมตัวใหม่ดีกว่านะครับ นะ อ่ะแล้วก็จะมีเหรียญอ่าปลุกพลัง แอล อาร์ นะครับอีกหนึ่งร้อยนะครับรวมตัวมิลิมอีก <laughs> รวมตัวมิลิมรวมตัว collab อีกสี่สิบเอ้ยอีกสิบใบเป็นสี่สิบนะครับผมนะเริ่มรวนนะครับผมเช้าๆนะอ่าต่อมานะครับ quest นะอ่าเคลียร์ world boss collabo ให้ครบนะครับผม แล้วก็หมุนรูเล็ตยี่สิบครั้งนะครับสุ่มอัศวินสองครั้งนะครับเคลียร์สงครามบอสกิจกรรมเนี่ยสามครั้ง แล้วก็ใช้งานส่วนแลกเปลี่ยนกิจกรรมห้าครั้งนะครับอ่าต่อไปนะครับผมจะเป็น quest world เจ็ดบาปนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าจนถึงวันที่สิบเก้านะก็ตามรูปเลยนะครับ World Quest อยู่ตรงนี้นะครับนะแล้วก็ต่อไปจะเป็นกิจกรรมผลงาน collabo เจ็ดบาปนะครับ X สลามจอมา Return ก็จะอยู่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้าจนถึงวันที่สิบเก้าเดือนสิบเอ็ดเหมือนกันนะครับผมนะก็จะมีพวก อ่าของต่างๆนะครับแล้วก็แฟชั่นเกี่ยวกับอ่าสลามนะครับผมยังไงก็อย่าลืมไปดู quest กันด้วยนะครับผมอ่านี่ของรางวัลก็ตามรูปนี้เลยนะครับส่วนผู้เล่นเก่านี้น่าจะไม่ได้แล้วมั้ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องรอดูอัปเดตก่อนนะ เพราะว่าอันนี้มันก็เป็น quest เก่าแล้วนะครับนะต่อไปนะครับกิจกรรมรูเล็ตนะครับ collabo นั่นเองนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าจนถึงวันที่สิบเก้าเหมือนกันนะครับไอเทมในการใช้งานเนี่ยรับได้สูงสุดวันละสามสิบชิ้นนะครับหาได้จาก stage หลัก stage ฟรีหอคอยโซกเลส stage reverse สงครามบอสแล้วก็สงครามบอสกิจกรรมนะครับผม แล้วก็สามารถใช้เหรียญทองแลกซื้อได้นะครับวันละหนึ่งครั้งนะ อ่าต่อมาก็จะเป็นสงครามบอสกิจกรรมนะครับผมก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าจนถึงวันที่สิบเก้านะครับก็จะเป็นอ่าบอส เคแมนนะครับอ่านะครับโดยของรางวัลการันตีก็จะมี อ่า costume ของมิลิมแล้วก็เหรียญ S เอส อาร์ นะครับของสลามริมารุนั่นเองนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีนะ แล้วก็จะมีอ่าเหรียญปลุกพลัง แอล อาร์ อีกหนึ่งร้อยชิ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็สามารถใช้เหรียญเงินและเหรียญทองเนี่ยซื้อเป็นวัตถุดิบแลกเปลี่ยนได้นะครับจำกัดวันละหนึ่งครั้งนะเขาวงกต ใต้ดินซีซั่นสิบสามนั่นเองนะครับผมก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าจนถึงวันที่สิบเก้านะครับสำหรับเขาวงกตนะก็ใช้พลังงานสามสิบอ่าสามสิบหน่วยในการเข้าต่อหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับอ่านะครับในส่วนของเขาวงกตซีซั่นสิบสามเนี่ยก็จะเปลี่ยนระบบการเล่นใหม่นะครับผมโดยจะ อ่าเพิ่มระบบเลือกระดับความยากเมื่อเข้าเขาวงกตใต้ดินนะครับผมสามารถอ่าเคลียร์แต่ละระดับความยากได้ตามลำดับนะครับแล้วก็แต่จะไม่สามารถท้าทายระดับความยากที่เคลียร์ไปแล้วได้อีกครั้งนะอ่านะครับของรางวัลแลกเปลี่ยนรอบนี้ก็จะเป็นอ่าชุดเขาวงกตใต้ดินของสุริยาไม่สิ้นแสงเอ็กคานอนนั่นเองนะครับในที่สุดก็มี costume ใหม่มากับเขาสักทีนะครับหลังจากรอมานานนะ ก็จะมี costume เก่าอย่างเมเลโอดัสนะครับเมโลดัสมืดไข่มุกนะครับแล้วก็เอทโรซานะครับผมนะรวมถึงเหรียญ แอล อาร์ อีกห้าสิบอันด้วยนั่นเองนะครับผมต่อไปนะครับจะเป็นกิจกรรมจำหน่ายเซ็ต costume นั่นเองนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า จนถึงวันที่ สิบเก้า นะครับก็คือสามารถใช้เงินซื้อได้อย่างเดียวนะใช้เพชรซื้อไม่ได้ก็จะเป็น costume อ่ามิลิมนะครับสามอันนะก็จะมี costume อ่า ยู อาร์ แล้วก็ เอส เอ็น อาร์ นะครับในส่วนของ เอส เอ็น อาร์ เนี่ยสามารถใช้หกสิบเพชรในการซื้อเป็นเซตได้เลยนะครับ นะถ้าเกิดใครไม่อยากเปลืองตังก็ใช้เพชรได้นะครับหกสิบเม็ดนะก็ได้ไปหนึ่งเซตนะครับ นะครับแล้วก็จะมีของชิออนนะ ก็เรียกว่าตั้งแต่ตอนดูไลฟ์นี่คือรู้เลยชุดไหน เอส เอส อาร์ นะครับตั้งใจทำเป็นพิเศษเลยชุด เอส เอส อาร์ เนี่ยอ่าแล้วก็จะมีชุดใหม่ของอ่าริมารุนะครับแล้วก็ชูนะด้วยนั่นเองนะครับผม อ่าแล้วก็จะเป็นอ่า rerun costume ชุดเก่านั่นเองนะครับทั้งของริมารุแล้วก็ชูนะนะครับผมแล้วก็ต่อมาจะเป็นอ่า costume ของตัวละคร อ่าชุดแรกนะครับก็จะเป็นมิลิมชุดแรกนะครับนะก็เบนิมารุแล้วก็ริมารุฟ้านะครับผม อันนี้ จำหน่ายเป็นเซตและสามารถซื้ออันนี้คือซื้อได้ด้วยเพชรนะครับราคาเซตละเก้าสิบนะ ก็ถ้าเกิดใครเพชรเหลือแล้วก็ยังไม่มี costume พวกนี้ก็สามารถซื้อได้นะครับต่อไปนะครับจะเป็น dungeon รางวัลใหญ่โซกาเรส collabo นั่นเองนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้าจนถึงวันที่ สิบเก้านะครับสามารถเข้าเล่นได้ที่หอคอยโซกาเรสในหมวดหมู่พิเศษนะครับผมเคลียร์ได้วันละหนึ่งครั้งนะครับ reset ทุกๆบ่ายสองของทุกวันนะครับโดยใช้พลังงานแค่หนึ่งนะก็รางวัลการันตีเคลียร์ก็เป็นของ อ่าอัปเกรดตัวละครนะครับผมแล้วก็มีอ่าของเงินนะครับผมนะยังไงก็อย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมอ่าอัศวินเช็คชื่อ collabo นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า จนถึงวันที่ สิบเก้า ก็จะมีอ่ามิลิมแล้วก็ชิออนนะครับและใครชอบใครก็สามารถไปตั้งกันได้นะครับอ่าต่อมาจะเป็นฮอกพาร์ทใหม่นั่นเองนะครับรอบนี้ก็จะเป็นเซตของเพอร์ซิวาลแสงนะครับผมแล้วก็ อ่ามีเซตเดิมอย่างทอแล้วก็อ่าบ a ลเดอร์อยู่ด้วยนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้ซื้อนะอ่าต่อไปก็จะเป็นอัปเดตสุดท้ายนะครับเป็นกิจกรรมต่อสู้นะครับผมแม้จะตกต่ำถึงขีดสุดนะครับ limit ต่อวันเนี่ยวันละห้าครั้งนะ ยังไงก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับทำ quest ครบ ทำ quest ครบเนี่ยก็รับไปเลยนะครับสองเม็ดนะต่อไปนะครับจะเป็นอัปเดตระบบนะครับผมก็จะเป็นเพิ่มระบบตั้งค่าอ่าเพิ่มระดับพลังต่อสู้ของศัตรูในสงครามบอสกิจกรรมนะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันเขียนว่าสงครามบอสกิจกรรม ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะปรับอันนี้มาใช้กับทุกคอนเทนต์เมื่อไหร่นะครับ คือตอนนี้น่าจะเริ่มแค่บอสกิจกรรมอย่างเดียวนะ ก็อันนี้ก็คือถ้าเกิดเราเพิ่มเราเพิ่มเนี่ยยิ่งเพิ่มเนี่ยของรางวัลที่ได้เนี่ยเราก็จะได้เพิ่มมากขึ้นนะครับนะ ก็ผมว่าโหมดนี้เนี่ยไอระบบนี้น่าจะเอามาใช้ กับทุกโหมดก็โอเคนะครับ เพราะว่าได้ของเพิ่มนะ เราก็ลงในจำนวนที่น้อยลงด้วย ก็ถือว่าดีนะครับ อันนี้ ต่อไปนะครับจะปรับเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับสำหรับน้ำยาเสริมพลังอัศวินนะครับผม นะก็ถือว่าเพิ่มมาเยอะอยู่นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าอัศวิน แอล อาร์ เนี่ยกินน้ำยามากนะ ยู อาร์ อาจจะกินไม่เท่านะครับ แต่ว่า แอล อาร์ เนี่ยคือสวมเอาสวมเอานะ เรียกว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับที่ปรับขึ้นมาแล้วนะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเพิ่มจำนวน deck จัดทีมนะครับ จากสูงสุด สิบ ทีมเป็น สิบห้า ทีมนั่นเองนะครับผม อ่า สุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นปรับ อ่า stat ต่างๆนะครับของอัศวินคอร์โบนั่นเองนะครับผม อ่า ต่อมานะครับก็จะเป็นปรับ balance เอกลักษณ์แล้วก็ skill วัตถุศักดิ์สิทธิ์ของคอร์โบนั่นเองนะครับผม อ่า ตัวแรกก็จะเป็นเอกลักษณ์ของชูนะนั่นเองนะครับผม ก็จะลด damage ที่อัศวินพวกพ้องเผ่าไม่รู้ได้รับเนี่ยจากเมื่อก่อนเป็นจากเมื่อก่อน ยี่สิบ นะครับเป็น สามสิบ นะ แล้วก็เมื่อตัวเองใช้ skill ฟื้นฟูแล้วก็ถอนเอฟเฟกต์ debuff เนี่ย จะมอบเอฟเฟกต์เพิ่มอัตราเจาะเกราะนะครับ อ่า จาก ยี่สิบ เป็น สี่สิบ นะครับผมนะ ต่อไปมิลิมนะครับ มิลิมจะเป็นเอกลักษณ์นะครับดากอนอยเพียงหนึ่งเดียวนะครับผม เป็นเพิ่มอัตรา critical ของตนเอง สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม damage cri ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวน skill ที่ตนเองใช้นะครับจำกัด สี่ ครั้งนะ อันนี้ถือว่าดีนะครับ ต่อไปเบนิมารุนะครับ ก็จะมีเอกลักษณ์นะครับผม เมื่อเริ่ม turn พวกพ้องเนี่ยมอบเอฟเฟกต์เพิ่ม damage ที่ได้รับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูทั้งหมดเวลา หนึ่ง turn นะครับ แล้วก็เพิ่ม damage ที่ตนเองสร้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ skill ที่ตนเองใช้ ต่อมาในส่วนของวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับ เมื่อโจมตีศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์ debuff เพิ่มความสามารถด้านโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟื้นฟู อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่สร้างด้วยนั่นเองนะครับ อ่า ต่อไปจะเป็นริมารุฟ้านะครับผม จะเป็น passive นั่นเองนะครับ หากตนเองได้รับ damage เมื่อเริ่ม turn พวกพ้องเนี่ย เพิ่มความสามารถด้านโจมตี เก้าเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความสามารถด้านป้องกัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ จำกัด สี่ ครั้ง อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ แล้วก็ขยายระยะเวลากิจกรรมนะครับของ อ่าจุดเริ่มต้น อ่าออกมาเลยมินิเพอร์ซิวาลนะครับ ทั้งสองกิจกรรมนะครับ แล้วก็สุ่มคัดสรรพิเศษนะครับ การระวิบัตินะนะ ก็เป็นสองกิจกรรมนี้ที่โดนเลื่อนออกไปนะครับผมนะ ก็หมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะ แล้วก็ แจ้งนิดนึงเกี่ยวกับสารพัฒนาฉบับเดือนตุลานะครับ ก็ตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกาเป็นต้นไปนะครับ หรือก็คือ เริ่มเดือน สิบสอง นะครับ เริ่มเดือนธันวาเนี่ยเขาก็จะอัปเดตพร้อมกัน ทุกเซิร์ฟแล้วนะครับผมนะ ก็ต่อไปก็จะเปิดตัวอะไรก็อาจจะต้อง ดูเพชรแล้วก็ อ่าดูงบประมาณนะครับผมนะก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้แล้วนะครับผมว่าตัวอะไรจะเข้านั่นเองนะครับคือก็เข้าพร้อมกันไปเลยนะ อ่าก็เรียกว่ารีบเร่งอัปเดตกันมาเปิดห่างกันหนึ่งปีนะครับผมนะเร่งอัปเดตมาให้ทันกันจนได้นะครับสำหรับเจ็ดบาปนะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ collabo ปีหน้าก็ดูเหมือนพวก collabo return น่าจะเยอะขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะมี collabo ใหม่ น่าจะไม่เกินสองตัวนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะมีตัว แอล อาร์ เพิ่มมาแน่นอนนะ น่าจะมาทั้งของใหม่และของเก่านะครับนะในส่วนของ collabo นะครับก็สารพัฒนาก็ประมาณนี้นะครับผมนะใจความสำคัญ นะครับก็มีสองอย่างนะเท่าที่อ่านมานะครับ อ่ะสุดท้ายนี้ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเปิดกาชาในวันพรุ่งนี้นะครับรวมถึงตัวผมด้วยนะอย่างน้อยก็ขอให้ได้อย่างละหนึ่งตัวนะครับอย่าให้เหมือนอ่าผู้กล้าโล่เลยนะ เรียกว่าอะไรนั้นเนี่ยไม่ออกนะครับนะ โอเคนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ